สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ราศีทนรวย ดูดวงไพ่ยิปซี ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คลิปนี้นะคะจะเป็นการเปิดดวงจากไพ่ยิปซีค่ะ ประจำเดือนธันวาคมนี้ โดยหมอดูชื่อดัง หมอดูการะเกดศรีปริญญาศิลป์นะคะ ใครที่ชอบดูดวงไพ่ยิปซีก็ต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ท่านที่เกิดในราศีเมษเลยนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมค่ะ ใจแข็งไม่พอ ชีวิตของท่านยังจะมีเรื่องวนลูปอยู่กับสิ่งเดิมๆ ซึ่งดูแนวทางแล้ว เรื่องรักเรื่องใครจะมีความหมายสำคัญกับคุณอยู่มาก หลายคนในราศีนี้จึงจะมีเรื่องรักๆเลิกๆวนเวียนอยู่ หรือยังใจอ่อนกับคนที่มีอิทธิพลต่อจิตใจ คิดจะตัดขาดกันก็ทำไม่ได้ ส่วนการไปต่อก็ไม่รู้ว่าประตูบานนั้นจะปิดลงอีกเมื่อไหร่นะคะ ถึงที่สุดแล้วชีวิตคุณจึงเหมือนคนที่พายเรือน้อยลอยวนไป อยู่ในแอ่งเดิมๆ เพิ่มเติมคือการกล่าวโทษตัวเองเป็นครั้งคราว และพยายามจะพ้นไปจากสภาวะที่เป็นอยู่ค่ะ เคล็ดลับสำหรับคุณคืออะไรรู้ไหมคะ นั่นก็คือการตัดสินใจให้ชัดเจน ให้เด็ดขาด แต่ก็นั่นไงคะ ปัญหาก็คือคุณยังทำมันไม่ได้ และก็ใจแข็งแกร่งไม่พอ สำหรับเรื่องรายได้การเงิน คุณไม่ได้เดือดร้อนเลยค่ะ แม้มีปัญหาก็จะได้คนคอยโอบอุ้มช่วยเหลืออยู่นะคะ มาต่อกันที่ราศีที่สองเลยค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีพฤษภ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนค่ะ ไม่มีความสุขกับอะไรสักอย่าง การเปลี่ยนแปลงสำคัญกำลังจะมาถึงนะคะ มันอาจเป็นเรื่องใหญ่กระทบชีวิตเหนือความคาดหมาย หรือจะหมายถึงความสูญเสียที่ได้เกิดขึ้นแล้วก็ได้ แต่ประเด็นก็คือ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณต้องมีความหวังกับรุ่งอรุณค่ะ ในเดือนธันวาคมนี้ สภาวะจิตใจคุณจึงไม่อาจจะดีนักนะคะ มักจะมีเรื่องให้ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมชีวิต หรือเปลี่ยนวิถีชีวิตเดิมๆ บางก็จะมีญาติพี่น้องเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาล มีข่าวร้ายความสูญเสีย บ้างจะมีการเลิกลาหย่าร้าง และการเงินเองก็ดูจะมีปัญหาเช่นกันค่ะ แต่พิจารณาเรื่องการเงินแล้ว ปัญหาอาจไม่ได้อยู่ที่ตัวคุณตามลำพัง แต่เพราะกำลังต้องโอบอุ้มคนอื่น จะปล่อยมือก็ไม่ได้ สิ่งสำคัญจึงเป็นการต้องมีมานะอดทน ฮึดจะไปให้ถึงปลายทางให้ได้นะคะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือ คุณไม่มีความสุขกับอะไรสักอย่าง ทั้งตรงหน้าและในจินตนาการ เตือนว่าควรจะรักษาจิตใจตัวเองไว้ให้ดีๆค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีเมถุนนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ เส้นทางที่กำลังไป ความหงุดหงิดขุ่นมัวจะยังเกิดกับคุณอยู่เสมอนะคะ มีเรื่องไม่ได้ดังใจ หรือมีคนคอยกวนโมโหอยู่บ่อยๆ อารมณ์ไม่ค่อยแจ่มใส ที่เคยปรี๊ดง่ายก็จะยิ่งปรี๊ดแตกยิ่งขึ้นค่ะ แต่ในทางบวก เดือนธันวาคมนี้คุณจะมีสภาพคล่องทางการเงินดีค่ะ มีโอกาสได้จับเงินก้อน หรือที่รอการตกเบิกก็กำลังจะมาถึง อยากได้ของชิ้นใหญ่ก็มีเกณฑ์ซื้อได้นะคะ สิ่งที่กึ่งดีกึ่งร้ายจะเป็นเรื่องของอนาคตอันใกล้ ที่มีเรื่องไม่รู้จะออกหัวออกก้อยยังไง คุณอาจจะได้สนุกสนานกับชีวิตใหม่ เส้นทางใหม่ ได้ใช้ความกล้าหาญและเข้าร่วมในกิจกรรมของคนอายุน้อยที่มีพลัง แต่ในด้านลบ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะจบลงเมื่อไหร่แน่ ยังมีหุบเหวอยู่มากมายสองข้างทาง ยังประมาทไม่ได้ค่ะ คำแนะนำช่วงนี้นะคะ คุณมีทุนพอที่จะวางแผนชีวิตไปยาวๆข้างหน้า และพยายามระงับอารมณ์เอาไว้ก่อน อย่าตกเป็นเหยื่อการยั่วยุใดๆค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีกรกฎนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมค่ะ ความสุขกับครอบครัว คุณมักได้สัมพันธ์กับผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่มีประสบการณ์และความคิดลึกซึ้งอยู่มาก สามารถให้คำแนะนำกับคุณได้ เพียงแต่ว่าบางครั้งชุดความคิดเก่าๆก็ใช่จะใช้ได้กับทุกอย่างเสมอไป จึงอยู่ที่การใช้วิจารณญาณของคุณด้วยเช่นกันค่ะ ยังไงก็ตามจังหวะนี้จะดีสำหรับประสานงานกับผู้คนหลากหลายมากขึ้น จะมีความร่วมมือใหม่ๆ หรือขยับขยายเส้นทางการงานออกไป เพียงแต่ก็ยังเป็นก้าวแรกๆ ที่ไม่อาจพิสูจน์อะไรได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคล ระบบ หรือผลลัพธ์ของงานก็ยังต้องเรียนรู้กันไป ถอดบทเรียนกันไป จนกว่าจะตกผลึกอีกครั้งในวันข้างหน้านะคะ แต่ดีที่สุดในเดือนนี้ก็คือ การมีความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวค่ะ หรือถ้าคุณมีปัญหากัน เป็นช่วงที่เหมาะจะรีบปรับความเข้าใจ ได้กลับบ้าน ได้ใช้เวลาร่วมกัน การมีความอบอุ่นเป็นสุขร่วมกัน แม้ในช่วงเวลาสั้นๆ ก็จะมีความหมายสำหรับชีวิตของคุณมากเลยนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีสิงห์ค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนค่ะ งานเงินดี แต่ยังมีความทุกข์อยู่ ในแง่ของการเงินและการงาน คุณจะ control สถานการณ์ได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหน ผลงานของคุณจะออกมาเป็นที่ประจักษ์ ผู้คนจะยอมรับนับถือในความสามารถของตัวคุณ ช่วงนี้ยังเด่นในการทำงานแบบผู้นำ การนำทีมนำทาง การมอบหมายงานอย่างถูกต้องแก่บุคคลต่างๆ รวมถึงการได้ทำตัวเองให้เป็นแบบอย่างที่สร้างสรรค์อีกด้วย คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวมีเกณฑ์ในการออกสื่อ การได้ชื่อเสียงเพิ่ม จะมีคนวิ่งเข้ามาหาคุณมากขึ้นกว่าเดิม แต่ในแง่ของชีวิตส่วนตัว ในบ้านเรือนครอบครัวจะมีจุดอ่อนบางอย่างอยู่ เตือนถึงการทะเลาะกับแม่ กับญาติ หรือมีปัญหาที่พูดกันไม่ได้เต็มที่ เข้าทำนองเก่งนอกบ้าน แล้วกลับมาเป็นตัวอะไรสักอย่างในครอบครัว แรงกดดันเหล่านี้จะทำให้คุณมีความเครียดอยู่เงียบๆ แล้วไม่อาจจะพูดกับใครได้ด้วยค่ะ สิ่งสำคัญ คุณต้องรักตัวเองให้มากๆ และอย่าไปหวั่นไหวกับคำตัดสินของคนอื่นนะคะ มาถึงท่านที่เกิดในราศีกันย์ค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม การทบทวนเส้นทาง คุณน่าจะมีเรื่องให้ต้องคิดทบทวนอยู่มากมายเหลือเกินนะคะ ในด้านบวก คุณจะได้ตกผลึกกับเรื่องหลายอย่าง มีแนวทางให้เห็นรางๆ จากก้นบึ้งของจิตใจ ว่ากำลังจะไปทางไหน และถ้าทำงานที่เกี่ยวกับการเรียนการศึกษา เป็นครูบาอาจารย์นักวิจัยนักวิชาการ คุณจะได้พบงานที่ตัวเองทำได้ดีมีประสิทธิภาพค่ะ แต่ในด้านลบ คุณอาจจะโดดเดี่ยวบนเส้นทางของตัวเอง และไม่แน่ใจว่าฐานะเศรษฐกิจจะไปรอดหรือเปล่านะคะ ข่าวดีเล็กน้อย คุณจะมีโชคลาภเข้ามา และชีวิตยังไม่แน่นอนหรอกค่ะ ที่นิ่งๆอยู่สักพักจะเริ่มมีความเคลื่อนไหว ที่ไม่คิดว่าจะได้ก็ได้ อะไรที่ไม่ได้หวังกลับได้เติมเต็มเข้ามา แต่ดีที่สุดก็คือ คุณจะได้เงินก้อนใหม่ ได้กิจกรรมใหม่ มีการเริ่มต้นของสิ่งดีๆที่น่าดีใจ จะมีคนมองเห็นความดีงามน่ารักของคุณ และเข้ามาส่งเสริมสนับสนุนมากขึ้น ในด้านความสัมพันธ์ต่างๆ หากมีปัญหาก็จะเริ่มต้นกันได้ใหม่ เป็นช่วงที่ใครๆจะเห็นออร่าของคุณค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีตุลนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ อย่าง popular ถ้าว่ามีเรื่องหักพังได้ ชีวิตคุณช่วงนี้อาจจะมีเรื่องให้กังวลอยู่พอสมควร ไม่ควรประมาทเรื่องสุขภาพกายสุขภาพใจ มีเกณฑ์การล้มหมอนนอนเสื่อชั่วระยะ หรือพบเรื่องที่บังคับให้คุณต้องพัก ต้องหยุด หรือต้องรีบได้ทบทวนตัวเองก่อนจะสายไป ในชีวิตส่วนตัวจึงขอเตือนถึงการสูญเสียความสัมพันธ์ การต้องจัดระยะห่าง หรือไม่อาจจะไปกันต่อได้ ไม่ว่าจะด้วยเหตุไหนก็ตาม แต่ในแวดวงสังคมการงาน คุณจะยัง popular เป็นคนที่สนุกกับเรื่องต่างๆ เป็นขวัญใจของเพื่อนๆ คนที่ร่วมงานกับคุณก็จะรู้ว่าคุณทำงานดีมาก เป็นคู่คิดที่ปรึกษาที่ดี ชาญฉลาด ทำงานเก่ง มีคนชื่นชมยกย่องค่ะ ประเด็นก็คือ คุณจะมีชีวิตส่วนตัวภายในกับชีวิตภายนอกที่แตกต่างกัน ก็อาจบอกไม่ได้ว่าอะไรคือสิ่งที่แท้จริง เพราะล้วนเป็นชีวิตของคุณทั้งหมด หากคุณสามารถจัดสมดุลตัวเองได้ ก็น่าจะดีกว่าที่เป็นอยู่ค่ะ อย่าลืมว่าจุดอ่อนของคุณก็คือ การแคร์คนอื่นมากจนเกินไปนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีพิจิกค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะ ให้ระวังเดดไลน์ คุณอาจกำลังติดอยู่กับเรื่องบางอย่างที่ค้างคา และไม่สามารถปลดตัวเองออกจากพันธนาการนั้นได้ เป็นภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ ทั้งความสัมพันธ์หรือการงานค่ะ สำคัญที่สุดจึงเป็นคนที่กำลังทำงานกับคู่รักคู่ครอง หรือมีหุ้นส่วนเป็นคนใกล้ชิด คุณจะมีเรื่องที่ไม่อาจพูดกันได้ตามจริงทั้งหมด และมีความอึ้งๆอยู่หน่อยๆ บางทีก็ต้องปล่อยไปตามกระแสก่อน เพราะจะว่าเข้ากันได้ดีทั้งหมดก็ไม่ใช่ หลายครั้งคุณเองก็ต้องเป็นฝ่ายยอมเสียสละ ต้องแบกรับสภาพเอาไว้ แต่จะว่าไม่ใช่ความต้องการของคุณก็ไม่เชิง เพราะลึกๆก็คือ คุณแคร์เขาไงคะ ยังไงก็ตามช่วงนี้จะเป็นเวลาของการแบ่งปันและช่วยเหลือ การเล่นบทพ่อพระแม่พระ ซึ่งมาจากธรรมชาติของคุณเองด้วยส่วนหนึ่ง การโอบอุ้มเยียวยาคนอื่น ก็อาจเป็นส่วนหนึ่งของการโอบอุ้มตัวเองด้วยเช่นกัน สำคัญก็คือการทำงานให้เสร็จตามกำหนดเวลา ระวังเดดไลน์หน่อยค่ะ ซึ่งจะพาคุณไปสู่ช่วงไฟโหมตอนท้าย แล้วจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีธนูค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสาม มกราคมนะคะ อยากใช้ชีวิตแบบไหนก็ใช้ เวลาคนอื่นมองเข้ามาในชีวิตของคุณ มักจะคิดว่าดีจัง ดูคนนี้สิ ทำงานก็เก่ง การเงินก็เฮง ความรักก็ยอดเยี่ยม แต่อาจจะมีแต่ตัวคุณเองที่รู้ว่าหลายๆอย่างยังไม่ได้เป็นอย่างที่คนเขาจินตนาการกันไว้ แม้แต่ในจิตใจตัวเองด้วยค่ะ การทำงานให้สำเร็จลุล่วง เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใช่ไหมคะ แน่นอนว่าจะเกิดขึ้นค่ะ หรืออาจเกิดไปแล้ว คุณยังจะทำงานต่อไปได้อย่างราบรื่น จัดการได้ดี มีความรู้ความสามารถเพียงพอ การเงินค่ะ คุณก็ยังจะมีเงินรองรังอยู่แล้ว และจะสามารถหาเงินได้เรื่อยๆจากความสามารถด้วยค่ะ ต่อให้ตกงานก็เชื่อว่าจะมีสิ่งรองรับ หรืออย่างเต็มที่ก็มีคนให้หยิบยืมเงินค่ะ แล้วอะไรที่เป็นปัญหา นั่นก็คือใจของคุณไงคะ จะยังไม่ลงตัวเรื่องรักใคร่ หรือมีสิ่งที่อยากได้แล้วยังไม่ได้ อยากทำแล้วยังไม่ได้ทำ มีความยากสำหรับการดำเนินชีวิตในแบบฉบับ และสำคัญหน่อยก็คือ คุณไม่ได้อยากอธิบายกับใครเขา คำแนะนำกับคุณในช่วงนี้ อยากได้อะไรจริงๆก็ซื้อเถอะค่ะ หรืออยากใช้ชีวิตแบบไหนก็ใช้ คุณแค่ต้องกล้าหาญและยอมรับผลการกระทำของตัวเองให้ได้ก็เท่านั้นเองค่ะ มาถึงท่านที่เกิดราศีมังกรแล้วนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ การพิจารณาท่าทีของตัวเอง เส้นทางของคุณยังไม่ง่าย ต้องไปอีกไกล มีงานที่งวดเวลาเข้ามาเรื่อยๆ หรือต้องผลักดันเคี่ยวเข็นตัวเองอย่างหนัก เพื่อให้สามารถบรรลุเป้าหมายปลายทาง แต่รู้ไหมคะว่าอะไรคืออุปสรรคของคุณ นั่นก็คือตัวคุณเองค่ะ การเสียสมาธิง่ายๆ สมาธิสั้น หรือการจับเรื่องหนึ่งแล้วกระโดดไปเรื่องหนึ่ง ทั้งที่ตัวเองคิดว่าตัวเองเป็นคนมั่นคงนั่นแหละค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณจะมีศัตรูคู่แข่งขันอยู่มาก มันอาจเกิดขึ้นตามธรรมชาติ มีคนที่ไม่เห็นชอบกับความคิดเห็นของคุณ หรือพวกเขามองว่าคุณอยู่ที่ไหนก็วงแตก แต่ในทางกลับกัน คุณเองก็อาจจะคิดว่า คุณต่างหากที่เป็นคนทำให้เกิดเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ และไม่ใช่ปัญหาของคุณนะคะ สิ่งที่น่าคิดในตอนนี้ก็คือ คุณมีแนวโน้มจะเชื่อมั่นตัวเองสูงมาก และเชื่อในต้นทุนที่คุณมี แต่บางทีคุณอาจจะกำลังใช้ชีวิตบนต้นทุนของคนอื่น มันอาจจะเป็นถ้อยคำที่ชวนแสลงใจ แต่ถ้าพิจารณาให้ชัดขึ้นจริงๆ มันอาจเป็นประโยชน์กับคุณก็ได้ค่ะ มาถึงท่านที่เกิดในราศีกุมแล้วนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมค่ะ สิ่งที่จะปรากฏออกมา คุณจะมีรายได้พิเศษ หรือการเงินคล่องมือขึ้นเล็กน้อย ได้โชคลาภจร หรือช่องทางในการทำมาค้าขายเบาๆ แต่ว่าก็ยังไม่แน่นอนอะไรมากนัก รายจ่ายหนักๆยังจะตามมาอีกค่ะ และในเดือนนี้เตือนถึงปัญหาที่จะเข้ามาสุมรุมเร้า มีเรื่องให้คุณต้องยอมรับในสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ หลีกเลี่ยงไม่ได้ หรือปัญหาหลายอย่างอยู่นอกเหนือการควบคุมได้ เป็นต้นว่ามาจากคำสั่งนโยบาย ศักยภาพส่วนบุคคลของเพื่อนร่วมงาน รวมถึงได้การเป็นผู้ยอมรับเงื่อนไข เพราะไร้อำนาจในการต่อรอง แต่สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่าง เดือนนี้ถ้าคุณรอคำตอบอะไรก็จะได้ออกมา จะได้ฟังผลการตัดสิน พิพากษา การรับหมายแจ้ง และผลประกาศต่างๆ เพียงแต่ว่าจะร้ายหรือดี ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณได้กระทำลงไป หากมีข้อพิพาทคดีความ เรื่องจะได้ปรากฏเป็นที่สิ้นสุดค่ะ ในเรื่องความรักความใคร่ จังหวะนี้ไม่ดีเท่าไหร่ มักมีเหตุให้ต้องหัวใจอดทนอยู่กับความเงียบไปก่อนนะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีมีนค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ ทุกสิ่งเลื่อนไหล อย่างไม่มีอะไรแน่นอน ถ้ามีเรื่องความรักความใคร่ มักเป็นสิ่งที่ซ่อนเร้นแอบแฝงอยู่ในใจ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผย หรือมีสิ่งทำให้สองฝ่ายต้องได้หาวิธีพูดจากันอยู่เงียบๆ ดังนั้นอาจจะพัวพันได้กับรักต้องห้าม ความรักที่ไม่อาจเปิดเผย แต่ในส่วนลึกของใจก็จะปฏิเสธไม่ได้ว่า คุณเองก็มีความสุขบางส่วนกับมันนะคะ ในบางคนของราศีนี้จึงจะมีการแอบพาคนเข้าบ้าน แอบนัดหมายค้างคืน หรือคบกับใครอยู่เงียบๆอย่างยับยั้งชั่งใจไม่ได้ ความสัมพันธ์ไปได้ถึงขั้นลึกซึ้ง โดยที่ไม่มีใครทราบค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ มีเกณฑ์ความเสียใจ การพลัดพรากจาก การจากกันโดยไม่เต็มใจ ไม่ว่าจะเกิดด้วยสถานการณ์หรืออุบัติเหตุก็ตาม รวมถึงการโยกย้ายด้วยตำแหน่งหน้าที่ การย้ายบ้านย้ายงาน และคุณยังต้องพยายามหาวิธีจัดสมดุลในชีวิตอยู่ค่ะ สิ่งที่คุณต้องระวังก็คือ ภาวะที่ไม่มีอะไรแน่นอน ทุกสิ่งเลื่อนไหล คนที่พูดกันรู้เรื่องเมื่อวาน วันนี้อาจจะไม่มีความเข้าใจกันอีกแล้วก็ได้ หรืออะไรที่เคยตกลงร่วมกันไว้ ก็กลายเป็นสายลมที่ว่างเปล่า การจะประคองใจตัวเองจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของดูดวงไพ่ยิปซี ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ